นี่ค่ะ มันสิปักลงอยู่ประมาณจักต้น สองสามต้น ประมาณนั้น นี่ค่ะ เรียงกัน ด้านข้างนี่คือปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยมันสิลงมาพร้อมกับต้นกล้า ในรถ ด้านหลังนี่ก็สิมียาฆ่าหญ้า นี่ยาฆ่าหญ้าคือเม็ดน้อยๆ นี่ค่ะ แต่อันนี้คือปุ๋ย ก็สิเรียงไป นี่ค่ะ ดำเสร็จแล้วเราก็สิไปเปิดน้ำใส่นานะคะ ดำเสร็จ ค่ะ โอ๊ะ แข็งแท้ล่ะ เดี๋ยว ค่ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ ว่าเป็นเรียบร้อย นานี่แล้วแล้ว